สวัสดีครับนี
เจอความไม่เลย
่ น้องกำลังรอขึ้นเวทีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บางเว้นไปท่านมืออยู่กันซับไอ้อยู่วันนี้มอง่ก็เจ้าระเบิด
พี่พี่พ่อพ่อแม่แม ก่อนขึ้นทำการแสดง
เออ
ก่อนขึ้นทำการแสดงความมั่นใจไหม
มองระเบิดหิน ฝากไว้ในเพลง
เต็มร้อย
เพลงใหม่ที่สุดสายใย
เออ ต้องเต็ม
ผลงานเพลง
และแค่ไปเวลาเวลาเราร้องเพลงหน้าเวที
สาวสำนีแก่ นี่
จุดที่เราจะโฟกัส
แมนครับ
หน้าเวที ยิ้มให้
อันนี้ว่าแม่พระเอกมาเราเรียกคิวหน้ากระดาน
พอรับรางวัลปุ๊บก็ยิ้มให้
เอ อ
รอยยิ้มเนี่ยมันจะเป็นการสื่อ
เอาแม่มานั่งพี่เร็วๆฮอดดีมานั่งพี่
รอยยิ้มจะเป็นการสื่อออกแสดงความจริงใจความ
ไม่ใช่เป็นการเรียอะไรนะจ๊ะ แล้วแต่กำลังศรัทธา
ความรัก เขารักเราเรารักเขา
หนึ่งทุกบาททุกสตางค์นะครับ เขาวัดบ้านเฮา
เออ หักแพง
อ่ะลงไปลงลงไปแบบนี้นี่
เพราะฉะนั้น ให้มันสมชื่อเขาว่าหักแพง
นะครับพระเอกบอสเอา นางเอก
เขาเจ้ายิ้มให้เขาก็ยิ้มให้เขาเขาบ่ยิ้มเขาก็ยิ้มให้เพราะว่า
พระเอกแซม เออบางต้น พอดีนะครับอ่ะไล่เบิร์ดน้องแบงครับพี่น้องครับขอทำบุญงานกุศลวัดหนึ่งทุกบาท
เราเป็นศิลปินเราจริงใจกับเอฟ ซีทุกๆคน เรารักทุกคน ที่มาให้มาลัยเราให้กำลังใจเราเพราะฉะนั้น
ทุกสตางค์ถวายวัดเขาวัดบ้านเฮา ฉะนั้นคือพี่น้องจะร่วม
อันนี้ครูไก่ยังลูก
หลาย
วันนี้แล้ว
ที่มาร่วมทำบุญน้ำกัน
สวัสดีนะคะ
อันนี้อันนี้ครูไก่ใช่ไหมครับเนี่ย
เนาะ
ไก่ไม่ค่อยได้เจอกัน
แม่นครับ
อันนี้อันนี้ครูเออันนั้นครูไก่ค่ะ
อ๋อเหรอเหรออันนั้นอันนั้นครูไก่ใช่ไหม
ภาษาแม่ เพราะว่า
มามิเอค่ะ
มามี
เดี๋ยวมาขี้เกียจแถลงไขก่อน
ชักงงละชักงงละ
มาขี้เกียจแถลงไขก่อนมามือนี้น้องแบงลา
เออ เอาทุกคน
แบงลา
แล้ววันนี้ใครเป็นคนแต่ง
เอายางพยาศาสตร์
คุยเอกับพี่ไอ
หน้า
เด้อ
ซ์
ร้อง
ครูเอ
คุยแต่งเอ้ย
เพลงเพื่อการกุศลนะครับ
มามิเอมามิเอทำผม
อยากเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญ
โอเค
พี่ไอซ์แต่งหน้
โดยผลงานใหม่
ไอแต่งหน้า
า
นะครับโดยความ
มามิ
ก็จึ้ง
เมตตา
เอ
จึ้งไม่แพ้
ของ
ป้าป่าอะไร
ช่างแบงค์หรอกนี่
มามิเอป้าป่าอะไร
คณะกรรมการท่านเจ้าภาพ
ป้าป๋าฮอตป้าป่าฮอต
เอ
ที่
ดี้
โอ้โห
อ
วรชัย
สะอ่อนเนาะ
แล้วก็ป้าป่าเข็มกมลชัย
สะอ่อนเนาะ
แต่คนใหญ่คนใหญ่สุดป้าป่ายมนิน
เออ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
สามฝาได้ป่ะพี่
สี่ป่าห้าป่าไปเลย
ลูกสาวหลาลูกสาวหลา
ขอขอบขอบคุณแม่อาจารย์อันอาหลงผู้ที่เทศดนตรีให้ไปที่นี่
อ่า ให้กำลังใจพี่น้องกำลังใจลูกสาว่
เพราะว่าสิเป็นตุ๊กแบบเท
เป็นกำลังใจน้องขึ้นเวที
น้องฮักแพง
ๆอยู่
นะครับ
เขาอยู่มองในอาโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
เวที มือนี้ไอแบงเพื่อนล่าสร้าง
จากคุณแม่
ครับผม
ประจำเพื่อนล่ามือนี้
อาจารย์อันอาหลงครับผู้ที่เทศดนตรี
อ่าคู่คู่เอ
เพราะว่าสิเป็นผลงานเพลงนี้เนาะ
ครูเอกับ
แม่
น้อง
ผลงานเพลงที่
แพง
ครับไม่ได้มา
ไอ้คือเก่าพี่น้องออร่ามากคือเก่างามคือเก่า
สามสิบแปดนะครับ ผู้ใดดนตรีอาจารย์
วันนี้เดินทาง
เต้าหูสวยๆ
สู่ขึ้นยิ้มพี่ยังคู่บอกกันแล้วไม่
มีโอกาส
จบแบ
น่าขึ้นให้ดูลิก
บเท่ๆอย่างออกรถเก๋
ขึ้นไปลองแล้วกัน ก่อนของก็ต้อง สิเบิร์มือนี่
ความหักสอง
ก่อนของก็ต้องญาติโค้ง
ยินดี
ต้องญาติ
รอนะคะ
กับเขา
แล้วก็ตามแล้วว่า
อันว่านึงขึ้นแดงโพดก็เลยประกาศโกต่อ
ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
ไม่ได้เลยผมมีเรื่อง
ยืนแม่เขายืนห้องได้ครับเพลงไปครับ
เพลง ที่เราไปเพลงไหนเพลงไอ้วันปะ
ยังไงวะ
แม่
บ่ได้
ไอ้บ้านติดไว้บ้านกับติดดีกว่า
อยู่เดิน แม่เขา
บอมันขึ้นเบิร์ดของวงอ่ะ
ยืนน้อง
บ้านกับติดแล้วนี่
กับคนแม่
ขึ้นเบิร์ดของ
บ้านกับติดแล้ว
แต่อาจารย์น้อยมาว่าเป็นอย่าง
ด้วยเรา ผูกแขนฟ้า
ไอ้น้อยมา
แมนครับเราว่าว่าเป็นอย่าง
ได้ยิน
นอกจากเพลงอันบางเนือง
น้ำตา
อันนั้นน่ะแดงเลย เพื่อโดนแล้ว
สารลำด่วน
แบบนี้ แดงจึกคือเลย
แม่แม่ตัวจริงสารลำด่วน
แม่
เออ
คน
เออ
สาธุครับ
อ่า ฝาก
ช่องนี้นี่
ดาราประจำ
เออ
เคยเห็นจากเทือ
ช่อง โอ้ย
ได้ยินแต่ว่า สาวลำดวนสาวลำดวนแม่นผู้นี้ล่ะวะติ
นี่แหละสาวลำดวน
จับทางนี้น้ำเนี่ย
สู้สู้
ไอ้จับซ้ายจับขวาเนาะ
ยิ้มยิ้มเพื่อความมั่นใจ
ไว้เฟิร์นเจ๊
โอเค ทุกทำหน้าเก่ง
เพลงอย่างนี้
ครับ
วันนี้หนูเขาศึกษาก็แม่ตีลีแล้วค่ะ
ได้อยู่เป็นติ
บอกครับ
วันนี้หนูศึกษาก็แม่ตีลีแล้วค่ะ วันนี้แม่ใส่ชุดอะไรคะ
เพลงเดียวไม่ใช่เหรอ
ฝากถือเนี่ยไปเปลี่ยนชุดเพลงอันนี้ก่อนเอาก่อน
หนูก็จะใส่สีเขียว
จากสามมันบ่
คะ
รับ
ฉากสามค่ะ
รับต้นห้อง
แมนค่ะ
เราต้องนัดกันแล้วแหละ ต้องใส่สีเขียว
ได้ค่ะ
มื้อนี้แล้วมันรจนา เพิ่งออกฉากใดก่อนมื้อนี้
คะ
ออกฉากใดก็ลูก
ฉากสามค่ะ
ฉากสาม
แมน
เออ มือแรกเนี่ยเนาะมือนี้ มือแรกที่ที่ฮักเพลงได้ขึ้นอ่าเพลง ได้ขึ้นลำเรื่องอ่าสังทองงอปลาพี่น้องมือนี้ เป็นมือแรก ผู้เอกชุดนี้เคยใส่หรือยังนี่
ชุดนี้เคยใส่แล้วหนึ่งครั้ง ของพี่
ชุดพี่ปอมแปมค่ะ
ปอมแปม
ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่ปอมแปม
อ๋อ ขอบคุณนะเอกของของแบบน้ำเนาะ
ให้หนูยืมสองสามรอบแล้วค่ะหนู
ซะ
เดี๋ยวรอเลยจ้าเซอร์ไพรส์ของฉันเอง
แน่นอน
ของใครคะของมามิเอ
มามิเอค่ะ
มันมีมันมีเองแล้วจัดเต็มอยู่แล้วว่าเรื่องซื้อมาต้องห่วงเครื่องประดับต้อง
รอเจอค่ะ
เออ อ่า
ขอบคุณไทยแม่ติ๋มน้ำเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ไปการไปใส่อ๋อไปเลยไปเลย หาเจอว่าเป็นการไปใส่
ด้านหลังพี่น้อง
เป็นไงเนาะ
อีกจักหน่อยก็สิคือ standby แล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
นี่ละสิเก้าหมอนสวยแม่หมอนแม่เจ้ากัน หมอนแม่เจ้ากัน แม่เจ้ากัน
แต่ว่าเดี๋ยวมือไปบ้านแพงเดี๋ยวไปเอาให้
ว่าเพราะมันปอมแปมก่อน ไม่อยากก้าวหมอนเนาะ อยากตาม
แต่ว่าน้าแม่บ่มีแต่เนี่ยมันอยู่บ้านแพง
เนี่ยตั้งหมอน แต่ก่อนเราจะ
ยังบ่ใส่ยังเทื่อเลยซื้อมา
อันนี้ตรงนี้ล่ะ
อันน้อยๆพอดีเลย อันนั้นน่ะ
วันนี้ก็จะยืมของปอมแปมก่อน
แกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้แม่กลับบ้านแพงก่อนเดี๋ยวแม่เอามาให้มันค้างอยู่หลังตู้เย็นในห้อง เดี๋ยวเอามาให้
ก็ต้องใหญ่ครับ
อันนี้กับจากสามอยู่
ก็ต้องใหญ่ครับหมอน
อันบอนบอนอัน
สวย
อันน้ำแม่น่ะมันบ่อย
เอาประมาณนี้ละน้อยๆน้อยๆยื่นทรงหนา
เลย
เพราะว่า
หัวส่งงามกว่านี้
จังน้อยๆหัวเนาะ
หนาหน่อยๆเฮ็ดใหญ่ๆมัน
แม่น
ฟังเก่า
กอดกัน จะไปเวทีแล้วครับพี่น้อง
ขอเสียงคนถือด้วยนะ
ได้มาเลยนะเราเขาจะเอามาฝากสองใบโซเฟียใบหนึ่งเอยใบหนึ่ง
ดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ เสียงแหบเสียงแหบเบิดแล้ว
ฝากฝากหลายคนอยู่ด้วยนะ
เฮ็ดดีค่ะ
เป็นขายอยู่ชุมแพ
นะครับเอา ส่งให้บนเวทีต่อกับกับผลงานเพลง มาแรงจากค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งเพลงครับ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้
ร่างกายด้วยขยับด้วย
ก่อนนะพี่ว่าก่อนนะพี่เด้อ ก่อน
เอาบ่แฟน
ก่อนมาไม่เคยหอมนี่ ที่มันมาก่อนก่อนก่อน ก่อนนะพี่เด้อ
เออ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 
อ่ะ ได้ยินหรอ
ก่อนเด้อ
มองได้มองแม่มากมองก้อนเนาะ
ทำสมาธิอยู่
ก็แบบมันยากมันยากแต่นี่กันแล้วต้องพอต้องมันบาท
ครับผม อย่ามาไปเด้อ
กำลังทำสมาธิอยู่
อ่ะพี่น้องเก็บ
สวดสวดจะบาทนะพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆฝากไว้น้ำแนกันแล้วกันครับ
ตั้งอกตั้งใจ
เอาบอแฟนสิเป็นไห่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของวันวีรเดชครับ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจอ่ะพี่น้องร่วมทำบุญน้ำกันเด้อมื่อนี้พุ่นบอดยางลงไปทางหน้าเวทีหาพี่หาน้องพร้อมกับลูกทีมเรานะครับพระเอก
ครับผม
หักแพงลูก
พระเอกน้อย
หันหน้าหาแม่ปีนะแม่ปีอยากเห็นหน้างาม
ยางไปหาพี่หาน้องมองไหนใส่น้ำกันเด้อใส่กระตาน้ำยางละหน่อยหลายเพราะว่ากันนะครับทุกบาททุกสตางค์
บอกกล้าหันแห้งแม่แม่ญาติโตครับแม่ ไม่ญาติคนโต
ยกเขาวัดทั้งหมดเลย
แม่นเหรอครับผม
และพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเวลาบ่ายสอง
ก็คืนอีกเลย
นะครับพิธีสำคัญ
อะไรพ่อ
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวจะฟ้าประกาศอีกทีหนึงให้กับพี่กับน้องเนาะส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีกับสาว
หายใจเด้อพี่เอ้ยหายใจเด้อเด้อ เดี๋ยวจิแตกแล้วล่าสุดเดี๋ยวจิแตก
นะครับมา หาพี่หาน้องมื้อนี้มื้อวันที่
เยี่ยวจะแตก
เอาสู้สู้ลูกขึ้นสู้มืออยู่ยังมาลืมอยู่
สิบ สิบสามแล้วนะครับที่เธอมา
ครับ
โอ้ยเนาะ
อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
สาวน้อยจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่มันหวานก่อนมันหวาน
ส่งหน้าที่ให้กับน้อง
สู้ๆไป
ฮักแพง
หายใจเข้าก่อน ได้ร้อยเลยค่ะวันนี้เตรียมร้อยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ส่งน้องขึ้นเวทีแล้วนะครับบัดนี้ คลิปนี้โตจะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เออ